สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Triple Two กันพลานะฮะสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาซนนิดนึงนะครับ พอดีไอ้เจ้าฐานหมุน Mr.Turntable L ของผมเนี่ยมันเสียงดัง แล้วก็จังหวะที่ผมถอดฐานออกไปชาร์จพอดีเนี่ยก็เลยอยากจะรู้ว่าด้านในอ่ะมันเป็นยังไงนะครับก็ นี่นะฮะด้านหลังของมัน ผมก็ถอดน็อตออกไปแล้ว3ตัวนะฮะก็เพิ่งคิด ได้ว่าเอามาทำคลิปดีกว่านะครับ จะได้เก็บไว้ดูเป็นอนุสรณ์เผื่อ ซนจัดแล้วมันพังครับจะได้โทษใครไม่ได้นะฮะ อ้าวมา น็อตมันค่อนข้างแน่นมากนะครับ ต้องใช้ผ้าช่วย ฟึบ ถอดน็อตออกมาแล้วครับทั้งหมด4ตัว นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าด้านในมันจะเป็นยังไง แทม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 ฟับ นี่ครับด้านใน โล่งโจ้ง อ๋ออันนี้จะเป็นตัวมอเตอร์ไอ้น่าจะเป็นตัวที่ทำให้มันเป็นจุดหมุนของมันนะครับ นี่นะฮะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม น่าจะเป็นเฟืองจุดหมุนของมันนะครับกับมอเตอร์ อ๋อ อันนี้เป็นในจุดของสวิตช์เปิดปิด นะครับ ด้านในมันไม่มีอะไรเลยอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับเราดูอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้เป็นฝั่งของฐานนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้ ไอ้ตรงนี้ก็เป็นเฟืองนะครับฟันเฟืองที่ไปเข้ากับไอ้ตัวจุดหมุนนะครับเพื่อที่จะทำให้ ฐานหมุนของเรามันทำงานนะครับ พอดีมันดัง เสียงมันดังนะครับผมก็เลยอยากลองถอดมาดูว่า มันมีตรงไหนที่ว่ามันหลวมหรือว่ามันอะไรหรือเปล่านะฮะ เพราะเวลาเราปรับหมุนเนี่ยมันดังแกกอย่างนี้เลยนะฮะ ก็เลยขอซนนิดนึงครับก็นี่ก็เป็น ด้านในนะครับของมันตอนแรกผมนึกว่ามันจะมีอะไรเยอะกว่านี้ นะครับก็เลยมาแกะดู ก็เท่าที่ดูก็จะเป็นเนี่ยครับ มอเตอร์ เฟืองหมุนลังถ่านสวิตช์ปิดเปิดนะครับ กลไกของมันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรก็ด้านในก็เป็น พลาสติกเฟืองหมุนชั้นใน นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็น ฐานกลางอีกทีนะครับ เขาก็มาแกะให้ดูกันเฉยๆคลายข้อสงสัยของตัวเองด้วยแล้วก็ หลายๆคนอาจจะไม่กล้าแกะออกมาดูนะครับก็ เนี่ยครับผมเสี่ยงตายแกะออกมาให้ดูเลยนะ ก็อย่าลืมครับกด Subscribe กดติดตาม Channel ของ Triple Two กันพลาไว้ด้วยนะครับแล้วก็ ใน Facebook ก็อย่าลืมกดเห็นโพสต์ก่อนนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอรวมถึงคอนเทนต์ต่างๆจากทางร้านนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ